สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะฮะ เปลี่ยน HDD หรือว่า Hard Disk นั่นเองนะครับ เปลี่ยนง่ายๆที่บ้านของคุณเลยนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่าง โน้ตสำหรับโน้ตบุ๊ก Acer นะครับAcer เนี่ยครับ Acer นะครับโน้ตบุ๊ก Acer นะ ก็วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ฮาร์ดดิสก์พังนะฮะฮาร์ดดิสก์ที่ใช้ไปนานๆ หรือว่า คอมที่ไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยมันจะเกิดการฮาร์ดดิสก์เสียได้นะครับ ก็ มันก็แล้วแต่หลายสาเหตุนะครับ คือสาเหตุอาจจะไม่เกิดไม่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฮาร์ดดิสก์พังฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ ที่อยากเปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่นะครับอันดับแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปซื้อฮาร์ดดิสก์มาใหม่นะครับ เนี่ยฮาร์ดดิสก์ที่ผมเตรียมมานะครับ แล้วก็จะมีไขควงครับผม ไขควงเอาไว้ขันน็อตแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับโน้ตบุ๊กที่ผมใช้นะฮะรหัสของมันก็คือ E1-431 นะครับ ก็เป็น Acer นะ ก็ น็อตของเครื่องของผมนะครับ ก็คือจะเป็นมีส่วนของตรงนี้ 1 ตัว ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็ตรงนี้ 1 ตัวนะครับสำหรับใครที่ใช้ Acer รุ่นเหมือนผมนะครับ ก็จะแกะง่ายนิดนึงนะ แต่ว่า บางรุ่นเนี่ยก็อาจจะแกะยากนะครับ ก็มีน็อตทั้งหมด 1 2 3 4 ตัวนะครับ ก็ให้ขันออกมานะครับ รุ่นนี้จะแกะง่ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนง่ายที่สุดนะครับ อันดับแรกผมก็จะใช้ไขควงนะครับ ขันออกมาเลยนะครับ โอเค ขันออกมา โอ้ยไขควงก็ไม่อยากจะขันออก สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมขันแน่นมากนะ เดี๋ยวก่อนนะครับ หาวิธีก่อน ก็คือผมจะใช้เป็นมีดนะฮะการขัน ออกไหม ไม่ออกว่ะ เดี๋ยว สักครู่นะครับ โอเคครับผมก็ขันออกมานะฮะ น็อตออกมา ปุ๊บ โอเคครับก็หมุนออกมา ส่วนสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการแกะนะครับ ก็สามารถพิมพ์ชื่อรุ่นของโน้ตบุ๊กของ ทุกคนนะครับ พิมพ์เข้าไปนะฮะพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปแล้วก็ ลองหาวิธีแกะดูนะครับ ใน YouTube เขาสอนไหมนะ ถ้ามีก็ลองแกะตามดูนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าแต่ละโน้ตบุ๊กเนี่ยมันอาจจะแกะไม่เหมือนกันนะครับ ก็แกะออกมานะครับ เดี๋ยว ขอดูก่อนนะครับ แล้วก็ใช้เป็นมือนะฮะเล็บดึงขึ้นมานะครับ ถ้ามันยังไม่ออกก็ ขันน็อตออกอีกนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะได้แล้วโอเคครับ พอเปิดขึ้นมาก็จะเจอฮาร์ดดิสก์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับด้านให้ดูนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวเก็บน็อตก่อนนะครับน็อตเนี่ยสำคัญนะครับ น็อตเนี่ยสำคัญต้องเก็บไว้นะฮะเก็บไว้ดีๆนะครับโอเค นะครับ ก็จะเห็นนะครับเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นWi-Fi นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแรมนะครับแรมของผมเป็น4 จิกนะครับ ฮาร์ดดิสก์จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ติดมากับเครื่องเลยนะครับที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับก็ยังเป็นฮาร์ดดิสก์อยู่ไม่ใช่ SSD นะครับ ก็ ฮาร์ดดิสก์ที่ผมจะมาทดสอบก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อมาเปลี่ยนต้องดูดีๆนะครับอย่าไปเอา ของคอมพิวเตอร์มาใส่นะเพราะว่า มันขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เวลาเราใส่เนี่ยอาจจะใส่ไม่ได้นะครับต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันใส่ด้วยกันได้ไหมนะครับ ก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านผู้ชมต้องรู้ด้วยนะครับว่า คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของท่านผู้ชมเนี่ยมันแกะตรงไหนถึงค่อยจะเจอฮาร์ดดิสก์นะครับ ของผมคือมันแกะฝาออกมาเนี่ยประมาณนี้ก็คือจะเจอฮาร์ดดิสก์เลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ดึงฮาร์ดดิสก์ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอเป็นสายโยงขึ้นมาประมาณนี้ครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยดึงนะครับดึงตรงๆนะครับห้ามดึงเฉียงนะฮะไม่งั้นอาจจะทำให้ มันหักได้นะครับ เนี่ยอาจจะทำให้ตรงนี้หักหรือว่าสายขาดอะไรมั่วซั่วไปหมดได้นะครับ พอดึงออกมาเสร็จนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาไปวางไว้เลยนะครับแล้วก็หยิบฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับฮาร์ดดิสก์ตัวนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่ผม ไว้สำรองนะครับไว้สำรองเวลาข้อมูลอะไรต่างๆนะครับสามารถเปลี่ยนได้ครับแล้วก็ดูนะฮะ ถ้าเป็น แบบมี2ตัวนี้เหมือนกัน กับฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านะครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวเก่าจะมี สามช่องนะครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมี3ช่องเนี่ย ตัวทองเหลือง ทองคำทองเหลืองเนี่ย นะครับมี3ช่องนะครับ ก็ เอามาเสียบได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเสียบได้เลยนะ ก็เสียบเข้าไปครับผม ปุ๊บเสียบเข้าไปตรงๆนะครับ นะถ้าเป็นของตรงรุ่นหรือว่าของโน้ตบุ๊กโดยตรงเนี่ยจะ ใส่ด้วยกันได้นะครับเนี่ยเขาใส่ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอา ตัวที่ปิดนะครับฮาร์ดดิสก์นะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวใส่ไม่ถูกทางนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ ปุ๊บใส่เข้าไป ปุ๊บ โอเคครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือเราต้องไปขันน็อตใส่นะครับ 1 2 3 4 ตัวนะครับ ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็ สำหรับผมแล้วผมมาสาธิตให้ดูนะครับ ไม่อาจจะได้เปลี่ยนให้ดูเต็มๆนะครับ ก็ จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้เป็นฮาร์ดดิสก์สำรองนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ เอาไว้สำรองข้อมูลนะครับ หรือว่า ป้องกันฮาร์ดดิสก์เสียก็ได้นะครับ ก็ผมจะใส่เป็นตัวเดิมนะครับ เข้าไปนะตัวที่ติดมากับโน้ตบุ๊กเลยนะครับ อนาคตผมว่าผมจะปรับเป็น SSD นะครับ ถึงก็จะเร็ว แรงกว่านี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านะ ใครที่ใช้ฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่ก็คือถอดออกแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ แต่ว่าต้องเสียบดีๆนะครับ ป้องกันสายขาดนะฮะ ป้องกัน มันเสียหายนะฮะ เกิดความเสียหายได้นะครับ โอเค ให้มันลงล็อกก็พอนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับ ให้ลงล็อกก็พอ พอลงล็อกเสร็จก็ขันน็อตเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ พยายามใจเย็นๆนะฮะ เวลาใส่เนี่ยอย่าใจร้อนนะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ ตัว พลาสติกเนี่ยแตกได้นะครับ ตัว ไอ้นี่มันนะครับ ตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรวะ ตัว กระเดื่องมันนะกระเดื่องมันแตกได้นะครับ กระเดือยที่มันโผล่ออกมาเนี่ยมันจะอาจจะแตกได้นะ ท่านผู้ชมต้องระวังนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ไป นะครับแต่ทำไมมันไม่ลงวะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ น่าจะใส่ไม่ตรงนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับการวิธีการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ Acer E1 นะครับ 431 นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again.